กลับมาเตะอีกรอบนึงเผื่อจะโดนพี่โด ความหวังก็คือพี่โดครับ มันจริงๆใจหมายเนี้ยชะโดส่วนมากมาจะมีกัดนะ แต่ว่าตอนนี้มาน้ำมันแห้งอะ แล้วมันจะไปอยู่ตรงไหนหมด คือโคตรน่าตูมอ่ะ มันน่าจะมีแบบชะโดใหญ่นะ น้ำมันแห้งแล้วปลามันหายหมดเลย หืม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  มีแต่น้ำ มีตั้งนาน อืม อะไร อะไร ตีตั้งนานกว่าจะได้ตัว ปลาช่อนนะครับปลาช่อนเฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง อืม ตัวหนึ่งก็ยังดีนะ หมายนี้มันกัดแบบจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บนะ เพราะว่าปลากระส่งมันเยอะครับผม อืม ก็ ที่หวังมาหมายเนี้ยหวังชะโดนะครับ เพราะว่า ตอนนั้นที่มาตีน้ำมาเยอะแล้วชะโดเนี่ยมัน กัดกระจายครับ กัดจนแบบไม่อยากมาตีอ่ะ อยากจะปล่อยมันไว้ก่อน <laughs> แต่ว่ามาตอนนี้น้ำมันแห้ง นะครับ ก็ปลาช่อนนะเรียกปลาช่อนแทนแล้วกัน ใช้เป็นเตะนะครับ เพราะว่ากะจะเล่นชะโดด้วยแหละ แต่ว่า ตีแบบตีเรียกมันอะ มันก็ไม่ออกมากัด เราก็ ตีไปเลยจนนี่ครับ จน จนได้ปลาช่อนมาแทน โอเคครับผม ไซส์แบบ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ ไซส์กำลังกำลัง โอเค เดี๋ยวลองตีใหม่ครับ ก็ความหวังก็คือว่าชะโด หวังชะโดครับผม เดี๋ยวได้ปลาช่อน ก็ส่วนมากปลาช่อนหมายเนี่ยไม่ค่อยกัดหรอกไปแล้วไม่รู้ แต่ว่าปลากระส่งมาเยอะด้วย เปลี่ยนเหยื่อจน กระเป๋าจะแตกก็เนี่ยกว่าจะได้ตัว โอเคครับผม <laughs> สุดยอดมากครับผม